ใหม่สุด ฮอตสุด พอนเดอริง อร่อยมาก ใครรู้บ้างว่าทำมาจากแป้งอะไร
แป้งสาลีชัวร์
แป้งโมจิ
แป้งซาลาเปาแบบแป้งขนมเค้กต่างหาก
ต้องแป้งขนมปังผสมโมจิ
เดาไม่ออกหรอกครับ เพราะเป็นสูตรลับของ มิสเตอร์ Donut ที่พัฒนามาโดยเฉพาะให้ทั้งนุ่มและหนึบ
อร่อยมาก ไปซื้อกันอีกสักโหลไหม
Pondering หลากหลายไอเดียอร่อยที่ มิสเตอร์ Donut
มิสเตอร์ Donut
รับไปสักตัวไหมคะ ให้ไก่ก็เหมือนให้ไมตรีค่ะ ทำได้หลายอย่างเลยนะคะ พี่ถึงเลือกตัวอ้วนๆไปให้
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
ไม่นะ
ใหม่ Pantene Hair Fall Control ช่วยคุณได้ ผมขาดหลุดร่วงลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน สอง เดือน
รู้สึกผมหนาขึ้นอีกครั้ง
ใหม่ Pantene Hair Fall Control
สมดุลผิวเริ่มต้นด้วย Biore Aqua Balance Cleansing Foam ใหม่ สูตรน้ำปราศจากความมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดความมัน แต่คงความสดชื่นไม่แห้งตึง เพื่อผิวสมดุลไร้ความมัน นุ่มเด้งขึ้น Biore Cleansing Foam
ใหม่เทสโต้ปูผัดผงกะหรี่รสกลมกล่อมหอมเครื่องเทศ
เมื่อเธอเข้ามา Smash Junior สีสันในชีวิตฉันก็
Suzuki Smash Junior โฉมใหม่ ดีไซน์โดนตาราคาโดนใจ
เปิดไฟใส่หมวกปลอดภัยกว่านะคะ
อยากกินจัง
เลยเพื่อน ไอศกรีมเอสกิโมจากเนสเล่สนุกมันข้าไม่ถึง
จะสู้เขาไหวเหรอ
เคล็ดลับของผมคอเกตห้าสิบกรัมสิบบาท โอเค ฟันแข็งแรงได้ แค่สิบบาท
คอลเกต ห้าสิบ กรัมแค่ สิบ บาท ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
แจ๋วลืมล้างห้องน้ำขอแป้งเดียว
เป็ดโปรขวดม่วงไม่เปลืองแรงขัดขจัดคราบฝังแน่นทุกซอกมุม
เป็นเพราะคุณ
เป็ดโปรเบาแรงขัดขจัดคราบฝังแน่น
ถ้าเรื่องงานความใสสะอาดถือเป็นเรื่องสำคัญ เช่นเดียวกับอนามัยภายในบ้าน โดยเฉพาะความสะอาดของภาชนะจานชาม และของใช้เด็ก ดิฉันวางใจทีโพค่ะ
ทีโพจานชามสะอาดใสไร้คราบมัน
ใหม่ฮอลไอซ์เย็นเยือกแข็ง
แท่งทอดกรอบไม่มีงอ แต่มีซอส